สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงปืนแก๊ปนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับ ราคา 4,000 นะครับ ตัวนี้เป็นงานสั่งทำนะครับ จะไม่มีทำไว้เลยนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่ามีเลยไหมนะครับ บอกไว้ตรงนี้ทุกคลิปนะครับว่าไม่มีนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ต้องมีมัดจำ500นะครับ ก็แล้วแต่คิวด้วยนะครับ แล้วแต่คิวด้วย ประมาณ 10 วัน 10 กว่าวันนะครับ แต่ถ้าคิวยาวนะครับ ก็อาจจะนานกว่านั้นนะครับ ตอนนี้คิวยาวนะครับ หรือไม่ก็โทรมาถ้าคิวยาวมาก ผมก็อาจจะยังไม่รับคิวเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้า รอได้ก็มัดจำไว้ก็ได้นะครับ ก็จะได้คิวก่อนนะครับ บางที มันโทรมาจังหวะที่คิวมันยาวๆพอดีนะครับ ทำออกไม่ทันทำงานออกไม่ทันก็จะไม่ได้รับคิวนะครับ ต้องรอนะครับ ราคา 4,000 นะครับ มีมัดจำ500นะครับ ตัวนี้มัดจำ500นะครับ แล้วก็ ตอนงานเสร็จ จ่ายอีกครั้งหนึ่ง3,500นะครับ หรือถ้าจะเก็บปลายทางก็เพิ่ม200นะครับ ก็ไปจ่ายที่บ้าน 3,700นะครับ มัดจำ500จ่ายที่บ้าน 3,700นะครับ แต่ถ้าตอนที่งานเสร็จแล้วจะโอนให้เลยก็อยู่ที่ 3,500นะครับ ก็เป็นราคาเต็มปกตินะครับ งานไม้ประดู่นะครับ แว็กสีดำนะครับ ท้ายต่อไม้ประดู่นะครับ ตาดสแตนเลสโกงไกสแตนเลสนะครับ ไกกล่องเซฟนะครับ ปีกค้างคาวนะครับ ที่ล็อกกระบอกเอ็นนะครับเป็นสแตนเลสนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ที่ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line 0972688650 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ID Line นะครับ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ อยากให้ดูเนื้องานใกล้ๆนะครับ มีฝุ่นเกาะหน่อยนะครับ งานสวยๆนะครับ งานไม้ประดู่นะครับ แว็กดำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ